สวัสดีเจ้า เมนูวันนี้แม่จะแกงชะอมใส่เห็ดหูหนูนะเจ้า ผักไม้ไส้เขือหน้าฝนเนาะ ป่งปุ๊ป่งปูนนะเจ้า ถ้าเราบ่เก็บก็จะประมาณนี้นะเจ้า ก็เก็บไปตวยแต่งกิ่งไปตวยนะเจ้า ถ้าเราบ่แต่งกิ่งมันก็จะสูงไปเรื่อยๆนะเจ้า อันนี้เป็นชะอมพันธุ์พื้นเมืองเนาะ มีหนามจักน้อยนึงนะเจ้า เก็บไปตวยปักมือไปตวยนะเจ้า อันนี้การก็จะแต่งกิ่งให้มันต่ำลงไปน้อยนะ เวลาเก็บมันจะเก็บง่ายนะ อุ๊ย มีดหลุนมือ อันนี้ก็เก็บไปพอสมควรแล้วนะเจ้า อันนี้ก็ก่อนที่จะเอาไปแกง เราก็ไปตัดขั้วให้ก่อน ขั้วมันกินไม่ได้ มันแข็งนะเจ้า เห็ดหูหนูเราก็ปัดขั้วทิ้งนะ เพราะว่าเศษไม้มันจะติดนะคะ เป็นเห็ดขอนเนาะ อันนี้ก็หน้าตาวัตถุดิบหลักของเรานะเจ้า เห็ดหูหนูกับชะอมเนาะ ในส่วนเครื่องแกงก็จะมีหอมแดง กระเทียมนะเจ้า มาโขลกหอมโขลกกระเทียมให้ละเอียดนะเจ้า อ่า ใส่พริกแห้งลงไปนะเจ้า ตามด้วยชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยนะเจ้า กะปิเนาะ แล้วก็ปลาหานะเจ้า แกงเมืองก็ใส่น้ำปลาหาเยอะให้น้อยนึงนะเจ้า อ่า มาโขลกเครื่องแกงให้ละเอียดเสร็จเรียบร้อยเป็นหน้าเตาเนาะ ตั้งกระทะใส่น้ำลงไป ตักเครื่องแกงที่เราตำตะกี้ใส่ลงไปนะเจ้า ตามด้วยน้ำล้างครกนะเจ้า น้ำเดือดบ่ลดบ่ลดก็ใส่เห็ดลงไปก่อนเลยเนาะ อันนี้สูตรของแม่นะเจ้า จะใส่ผักไปก่อนหรือใส่เห็ดไปก่อนก็ได้เหมือนกันนะเจ้า แม่ใส่เห็ดลงไปก่อนนะเจ้า แล้วก็ตามด้วยชะอมนะเจ้า แกงยอดผักนี่สุกง่ายนะเจ้า ให้ขมจักน้อยแล้วก็มาชิมรสชิมชาติเนาะ จางยังเราก็จะใส่ลงไปนะเจ้า บ่จางยังก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า ชะอมนี่ก็แกงใส่ได้หลายอย่างเนาะ ใส่ปลาแห้งก็ลำเนาะ ใส่ไอ้ผักหวานก็ลำนะเจ้า อันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยเนาะ เมนูตามฤดูกาลนะเจ้า แกงชะอมใส่เห็ดหูหนูเจ้า